เอาเลยครับผู้ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม AT clover นะผมวันนี้ผมจะมาสอนหาพลังของเทพเงา แล้วก็สอนหา Easter egg ใน map ที่มีชื่อว่า Jood piece นั่นเองนะผมก็เป็น map ที่โคตรจะสนุกเลยนะผมคล้ายๆ Blox Fruits เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มวิธีการสอนหาEaster egg ก่อนเลยนะ Easter egg เนี่ย ผมไม่ได้หาเองนะครับผมคือมียูทูบเบอร์คนหนึ่งนะเขาชื่อว่านูบเอ็กดีนะผมก็ เขาเป็นคนที่หา Easter egg ให้นะ ผมก็ ขอบคุณเขามากจริงๆแล้วผมที่เขาหา Easter egg ให้นะครับผมนี่ครับ ดูเอ็ด <laughs> นูบเอ็กดีอยู่ในเซิร์ฟผมนะผมโอเค Easter egg เนี่ย คือมันจะได้อะไรวะ มันจะได้ ค่าหัวตันอะไรประมาณนี้ครับผมให้เรามาที่เกาะบาร์กี้เลยนะผมนี่ครับให้เรามาที่เกาะบาร์กี้เลยตรงนี้นะครับผม นะพอเรามาถึงที่เกาะบาร์กี้แล้วทุกคนก็พยายามที่กดตรงทุกคนมาตรงนี้ก่อน มันต้องมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดค่าหัวดูก่อนนะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้ครับเหมือนจะกดตรงนี้ปะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตลองกดดูก่อน
ที่ผมกดตรงไหนอะ
โอเคครับผมก็ Easter egg ก็กดแถวๆตรงนี้นะเดี๋ยว แถวๆตรงนี้ครับผม ก็ลองหาดูนะแถวๆเนี้ยครับผมลองกดกดเล่นๆดูอะเดี๋ยวก็ได้เองนะผม Easter egg โอเค แล้ววิธีการหาไอเทพเงาเนี่ย ให้ทุกคนนะครับผมไปที่เกาะสุ่มกระดาษก่อนนะครับผม นั่นหนึ่ง สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเกาะสุ่มดาบเงาอยู่ตรงไหนก็ให้เราไปที่ ตามผมมาเลยครับผม
ตามผมมาเลยนะเขาไม่รู้อะตามมาเลย โอเคครับผมหน้าตาเกาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ให้เรามาด้านบนนี้นะครับผมจะมีดาบเงาปักอยู่นะครับแล้วก็จะมีเบนดี้นะครับที่เป็นร่างปีศาจนะครับผมให้เรากดไอ้เบนดี้เนี่ย จนกว่ามันจะ drop เบดคาสิโนนะผมเบดคาสิโนหน้าตาเป็นไงพี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผม อ่ะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าผมมันมีออร่าของน้องนูบเอ็กดีบังอยู่นะก็ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็ มันก็ชื่อแบบหรือว่าดาบเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ผมขึ้นรูปให้ดูนะก็ประมาณนี้เลย นี่ครับนี่คือเบดคาสิโนที่ได้จากไอตัวนี้โอเค ต่อไปให้เรามาตรงนี้เลยนะ ให้เรามาตรงนี้นะ เกาะนี้เลยติดกันเลยแบบติดแบบโคตรติดกันอะแบบติดกันเลยอะโอเคพอเรามาถึงเกาะนี้ละแล้วมันโอ้ ติดอะไรวะเนี่ย โอ้จบละจบละชีวิตกูจบละจบละ ชีวิตกูจบละ เข้าไป เข้า กูติดเนี่ยแล้วกูขึ้นไม่ได้แล้วเย้ เจ๋งเลยอ่ะ โอเคขึ้นได้ละมา ให้เรามาตีไอ้ยี่นี่นะครับ นี่ตียี่นี่เลยครับผม ตีไปแล้วมันจะมีโอกาส drop orb dark นะครับผมนะครับ มันจะมีโอกาส drop orb dark 0.8% นะก็อุ้ยนี่ครับน้องนูบ XD อยู่ตรงนี้ มาก็มันจะมีโอกาส drop ไอ orb dark อ่ะก็ตีไปอ่ะรออะไรอ่ะก็ตีไปดินะโอเคนะผมแล้วต่อไปให้เราไปที่เกาะอีเวนต์เลยนะผมวิธีที่3เลยไป สิ่งของที่ต้องการอย่างที่3ก็คืออย่างสุดท้ายก็คือให้เราไปที่เกาะอีเวนต์เลยครับผม โอเคพอเรามาถึงที่เกาะอีเวนต์แล้วนะผมก็จะมีมอนโง่ๆอยู่ตรงนี้นะผมเป็นมอนที่แบบ อะไรเลยโอ้เกมนี้ไม่เป็นเหี้ยอะไรกูตั้งไหนเนี่ยนะมันจะมีโอกาส drop ของอีเวนต์งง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 นะผมก็ประมาณนี้นะ ไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันจะมีโอกาส drop มงกุฎนะผมมงกุฎเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูว่ามงกุฎเป็นยังไงนะอ่ะ อุ้ย โอ้ อ่ะมงกุฎก็เป็นประมาณนี้นะผมก็อย่าลืมไปหาด้วยนะก็คือตีพวกเนี้ยเป็นมอนของอีเวนต์นะผมก็อย่าลืมไปตีด้วยนะพวกสองอันเนี้ย คือเนี้ยจำเป็นมากครับผมคือถ้าอีเวนต์หายคือมันจะหายไปด้วยนะครับผมพวกมอนพวกเนี้ยโอเคพอเราได้วัตถุดิบครบ3อย่างแล้วนะผมให้เราไปที่ จุดทำอีเวนต์เลย มันจะมีเทพเงายืนโง่ๆอยู่อ่ะ เนี่ยผม มันจะมีเทพเงายืนโง่ๆนะยืน act หล่ออย่างนี้นะผมก็จะมีเทพเงายืนอยู่นี้นะครับผม และเรากดคุยไปแล้วเราก็จะได้เทพเงามาเลยแต่ก่อนอื่นถ้าเรากดไปแล้วถ้าเราไม่ได้แล้วให้เรา reset ตัวละครนะผมมันอาจจะ bug ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิว skill กันดีกว่านะครับผม ไปกันเลย ว้าว โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่ม skill มาเริ่มรีวิว skill ของเทพเงากันเลยดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ skill Z ก่อนเลยนะครับผม skill Z นะครับผม เป็นการปล่อย orb ออกไปเป็นการปล่อยลูกบอลดำๆออกไปอะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูรอบนึง เปี้ยงเนี่ยครับเป็นการปล่อย damage ค่อนข้างที่จะแรงนะดูนะ Damage แรงนะผมก็อย่าลืมไปหาใช้ด้วยนะเออระเบิดเปี้ยงเป็นไง ให้ดูอีกทีนะครับ ไป skill X มาดิมอนเกิดดิเฮ้ยมอนเกิด ไปเกิดวะ เนี่ยครับเป็นการระเบิดนะวงค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมวงของระเบิดเนี่ยกว้างมากครับผมและ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะ damage เท่ากับ อะไรวะเท่ากับเท่าน่าจะเท่ากับซูคุนะหรือว่าแรงกว่าซูคุนะผมก็ไม่แน่ใจนะ มา ต่อไป skill สุดท้ายครับผม I am atomic ครับผมมาเดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับ มากด ชึบ เออ แล้วก็จะมีการระเบิดเปี้ยง โอ้โห damage ต่อเนื่องนะผมบอกเลยว่าใครที่อยู่ในวงเนี้ยบอกเลยว่าตาย ยังไงก็ตายเฮีย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับI am Atomic ใน map Jood piece นะผมโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมไปติดตามช่องนุ๊ก XD ด้วยนะผมคนที่หา Easter egg ให้กับผมอะนะโอ้ยโคตรตึงเลยอะโอเค ก็ถ้าใช้ช่องนี้ก็เลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะจะ500 sub แล้ว500 sub แล้วอยาก500 sub แล้ว โอเคแล้วก็ ไปแล้วบ๊ายบาย